ชูกี้เอ้ย สวัสดีค่ะ หนูตอนนี้หนูทำอะไรอยู่เนาะนะคะ ไก่ชูกี้นะคะ พี่น้อง ไก่ชูกี้อเมริกา เขาจะมีลักษณะเป็นขนแบบนี้เลยนะคะ ขนฟูๆ บางคนก็อาจจะเคยเห็นแล้วนะคะ บางคนอาจจะยังไม่เห็นเนาะ หมุนถ่ายมาให้เบิ่งนำกันนะคะ ตอนนี้น้องกำลังฟักไข่ไก่การ์ตูน หรือไก่ชูกี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ถ่ายดูใกล้ๆ เห็นแต่ปากตาอยู่ไสล่ะ ตาขนบังครับ <laughs> นอนฟักไข่อยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ มีไข่ประมาณแปดฟองนะคะ แต่ว่าคอยลุ้นกันว่า คอยลุ้นกันว่าเขาจะออกเป็นตัวฟักเป็นตัวกี่กี่ตัวนะคะ แล้วเราจะได้เห็นแบบว่าไก่ชูกี้น้อยน้อยๆนะคะอุ้ยตอนนี้มันก็ตื่นเต้นแล้วก็รอ ยางมาซ้อมเบิ้งซ้อมแล้วซ้อมอีกนะ <laughs> เวลาทำงานเพื่อนๆก็ห่วงเขาอยู่นะคะ นี่เห็นไหมคะเขาหลับตาอยู่เพราะว่าเขากกกกไข่นะคะนี่ อืมคนกระจองหลายเติบแล้วนะคะ มันยังไม่ได้รับปากเนาะเพราะว่าไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเขาจะฟักกี่ตัวนะคะ รอให้เป็นตัวก่อนค่อยว่ากันเนาะเพราะว่าบางคนไม่เห็นนะเขาก็จะบอกว่าอุ้ยไก่อย่างไก่หรือนกหรือกาหรืออะไรเนี่ยทำไมมันน่ารักขนาดนี้ อยากได้อยากได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นไก่ที่ติดคนนะคะ คือไม่ออกไปหากินไกลๆคนนะคะ เขาก็จะอยู่บริเวณใกล้ๆเรานั่นแหละนะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวหนูฟักก่อนนะ เดี๋ยวแม่มาเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะโอเค ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ